การ์ตูนการเมืองฮะสะท้อนภาพการอภิปรายในสภาในช่วง2วันที่ผ่านมา
ค่ะขอหยิบการ์ตูนของคุณวัสตูลนะคะเรื่องของขนาดค่ะขนาดที่ว่านี่คือนายกนะคะมีตั้งแต่นายกใหญ่สังเกตลักษณะนะคะลงพุงนิดๆหน้าเหลี่ยมๆค่ะนายกเล็กเป็นผู้หญิงค่ะและนายกนิดร่างสูงโยงค่ะโดยคุณวัสตูลค่ะ
แล้วข้างหลัง
สะท้อน
ของ ไม่ใช่ข้างหลังด้านขวา
ด้านขวา
ขวาสุดนี่คือคนสูงสุด
ค่ะ
นะอันนี้คือนายกตัวจริงใช่ไหม
นายกโดยตำแหน่ง
นายกตัวจริงดิ
<laughs> เอาเหรอ
นายกนิด
<laughs> โดยตำแหน่งตัวจริงค่ะ
นายกเล็กแล้วก็นายกใหญ่
นายกเล็กนี่ฝึกหัดอยู่ออกงานถี่นะช่วงหลังๆเนี่ย
มีนิดมีเล็กมีใหญ่นะแต่เป็นนายกทั้งสามเลย
ทั้งสาม
อันนี้ในการ์ตูนของคุณวัด
ค่ะต่อที่แนวหน้าการ์ตูนโดยคุณพจน์ค่ะ ดูภาพกันโอ้โหต้องขออภัยคุณผู้ชมนะคะดีนะที่เป็นขาวดำนะคะคุณผู้ชมมี นักโทษนะร่างตัวโตสูงใหญ่เลยแต่ว่า
ใส่ชุดนักโทษ
ใช่ค่ะแต่ว่าบนหัวของนักโทษคนนี้นะมีคนค่ะนั่งไล่นั่งตีแมลงวีอยู่นะไล่ชิวชิวชิวไปไปไปนี่คนที่ตีเนี่ยเขา ให้ฉายาบอกว่าเป็นรัฐบาลแมลงวันนะไล่พวกแมลงหวีค่ะเพราะว่าคนนี้เขาบอกว่าก็แค่พวกแมลงหวีชอบตอมตึ๊ดเดี๋ยวพวกเราจัดการให้เองครับนายนี่ฝ่ายค้านก็บินวนไปเวียนมาค่ะให้นักโทษรำคาญใจด้านล่างบอกว่าแมลงวันหวงครี่
ครับ <laughs> ฝ่ายค้านแมลงหวีรัฐบาลแมลงวันใช่ไหมมีคำบรรยายบอกไว้โดยการ์ตูนพ่จน์
ค่ะ ใช
ตกลงเนี่ยก็ทำหน้าที่ไล่ แมลงหวี
ค่ะ
ให้กับกองอึ <laughs> อันนี้แนวหน้าการ์ตูน
ต่อที่ยุคแสนสำราญโดยบัญชาคามินค่ะ วงการสีกากีนะยังวุ่นไม่
ครับ
เลิกนะคะแล้วก็นี่เป็นหน้าหลุมศพด้วยอยู่ในหลุมศพค่ะก็ยังไม่วายนะมีการสั่งการด้วยค่ะอ้าวหลุมที่มีชื่อว่าโจ๊กเนี่ยนะคะสั่งการออกมาเลยบอกว่าหมาหนุ่มมันห้าวกล้าลุยหมาแก่เลี้ยงไว้เปลืองข้าวสุกแล้วดูนะคะที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะมีหมาแก่นอนเฝ้าตรงหน้าหลุมนะคะที่มีป้ายชื่อโจ๊กอยู่ส่วนหมาหนุ่มทำอะไรโน่นไปลากไส้สาวไส้นะคะของในหลุมที่มีคำว่าต่ออยู่ค่ะ
ครับ แต่ว่าหมาแก่ที่เลี้ยงไว้เนี่ยเปลืองข้าวสุกพอมันไม่ทำอะไรเลย
เปลืองข้าวสุก นอนเฉยๆเลยค่ะ
หมาแก่เหรอ หมายถึงหมาที่อายุเยอะใช่ไหมหรือว่าหมาแก่
ฉายาเหรอ
นะ หลุมนั่นนะชื่อเทพโจ๊กใช่ไหม
เทพโจ๊กอ่ะ
อันนี้เป็นการ์ตูนยุคแสนสำราญฮะบัญชาคามิน
ค่ะ